เอาสบายดีทุกคน สบายดีกับบรรยากาศตอนสวยๆเติบนะ มื้อนี้ก็มาหับเอาในพานลาโมคือเก่า ดิ มาหาเพิ่น แต่ว่าคืนเที่ยวนี้มีทีมงานบ่าวอาทิตย์ขึ้นไปนำนะ มีบ่าวอาทิตย์แล้วก็มีอันนั้นบ่าวเพชรนะไปนำ ไปแล้วทาเฮาอยู่ทางกะอากอยู่เฮายังมาหับเอาพานลาโมส่วนในพานใหญ่บ่ได้ไปนำนะเพราะว่า เฮารถมอไซค์ไปนะมันซ้อนได้แค่สองคน เพราะว่าบ่ได้ย่างไปนะทุกคน เฮาสิได้หยังก็ทารุ่นทาติดตามเพิ่นทาเฮานะเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมของ แนวได้เฮ้ยเศร้าแล้วว่าเป็นบวมเป็นไข้ฮะ
นี่แหละหน้าตา
โอ้ยเนาะ
เศร้าไข้แน่แล้วก็มีแต่ข้อนี่ไอออกออกหน่อย
เห็นแต่ข้อเนาะ จะได้ กับเรากับยังอยากถอยหรอบ่
โอ้อยากอยากลบเลยนะ
อยากลบหรอบ่
เออ
อ่า
มันเฮ็ด กะ
โอ้พิษเราวะติ
พิษเรา
โอ้
เกือบมึงว่าตายโอ้
จะแม่นมันคักเนาะ
สามมื้อสามคืนบ่ได้กินข้าว
โอ้ยอยากจะเฮ็ด
กินแต่เหล้า บาดนี้ห้วยมันขึ้นมันคันในนี่หมอ มันคันในนี่เฮานี่
โอ้
แยกแยกแยกแล้วมันคันหน้าตาเต็มบวมหมด
อ่าเช่าได้
เห็นว่าถ่ายตัวเบิ่งตัวตื่นบ่
โอ้ยก็ตื่นเลย เช่าได้บัดเนี่ย
คน ดีๆเนาะ
อืม
เฮาก็จะ เฮาจะตกใจได้หมอ
จากแล้ว
เฮาว่าเฮาติดเชื้อมาแต่ไสติดขี้กาขี้เหือนหมอบอกคือจังบ่ได้
อืม อื ม
หมู่ไปนำกันคือจัง
มีแต่คน <laughs>
สะอาดดีอยู่บ่วะ เฮาว่านั่นนั่นนะ มาแล้วบัดนี้
โอ้
มาเบิ่งโอ้บ่ได้เรื่องเด้อวะ
เฮาก็ มาให้นะมาเอาหมอ ส่วนทีมงานเฮาบ่าวอาทิตย์บ่าวเพชร พัดละโม ขี่รถไปทางบน ส่วนเฮาย่างลัด นี่นะทุกคน เที่ยงเฮา กะ แล้วแล้วได้นี่ดิ ประมาณนี้นะทุกคน กะบ่ใหญ่ <sighs> เมื่อยนะพอท่านออกมาอยู่ เอาหมอ เอากลับ เฮาก็เอาหมอเอา ผักหอม หัวสกุงหัวสิไข่เตรียมครบแล้วนะก็ สิย่างขึ้นไปลัดเขาเจ้าอยู่นี่แหละเพราะว่า รถมันต้องโค้งมาทางนี้นะเฮามาทางลัด เอาโอเคนะ ไก่ป่าทอดไก่ป่า เฮาก็จะนั่งถ่ายอยู่ห่มนี่นะทุกคน นี่ ว่าถ้ามาก็ต้องมาเช่นนี้นะ มาเฮามาทางลัด มื้อนี้เฮาสิพาบ่าวอาทิตย์กับบ่าวเพ็ด ผ่านด่านตัวนี้นะ <laughs> ผ่านภูนั้นเขาจีนี่ ผ่านภูสะโกนะลงไปห้วยสั้นเลยนั่งทา ยืนทาอยู่นี่ก็เฮิงเติบนะ บอกในผ่านลาโมบ่าวอาทิตย์บ่าวเพ็ดยังบ่ทันมาเถื่อ เสียงรถก็เงียบบ่ทันมา เกือบสิเข้าสมองแล้วนะ แต่ว่าในผ่านลาโมพาลงทางมาจาก โอ้เชื่อมันคัก จะว่ารถมีปัญหานะเพราะว่ารถมันสตาร์ทบ่ค่อยติดนะตอนเช้าเนี่ย จะมันเป็นอีหยัง รถก็ได้ ท่านมีเงินซื้อใหม่นะทุกคน เอานั่งถ่ายต่อไป
โอ้ย
สตาร์ทบ่ติดบ่
เบิดแต่นั้น
โอ้ยมันคักเนาะ
กินน้ำก่อนก็ได้ จอดดีบ่
ได้ได้ได้ จะจอดนี่ก่อน น่าได้จะทาง
โอ้สุดยอดเลยนะ
พอไปได้อยู่แต่ว่า
สุดยอด โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นจังไดมีความมั่นใจอยู่บ่มื้อนี้
มันนี่บ่บ่มั่นใจจักดีเลยเมื่อย
มั่นใจบ่เด้
มันใจเส้นทางค่ะ
อาศัยหัวหน้าเพิ่นนี่แหละจักแนวใด
เออพอได้อีเนาะมึงอยากให้เป็นซอง
หากันจักโลงจะเลงนี่เพิ่น
มึงยางกะ
เราเฮ็ดวิยากเขาก็ตื่น
มึงยางกะให้เป็นซองอันนั้น กระบิวรถให้มึงยาน <laughs> แล้วได้สิแก้ไขไปเลย
ทีมงานเฮาก็เดินทางไปต่อเลยนะทุกคน ส่วนเฮาก็ขึ้นวิทย์นะทางที่มันยากนี่ เหลือแต่ เหลืออาทิตย์ครับอันนั้น บ่าวเพ็ดนะ
นักนักเลย
โอ้
นักบ่
โอ้ย จับเบิ่งชื่อของหูแล้ว
เป็นจะย่อที่พี่ข้างขางอยู่เด้อ เออโอเค
เอาเด้อ
ตั้งใจวะ ย่อย่อย่อ
หอมไปเลย
เอออยู่
เรียบร้อย โอ้แน่นอนแน่นอน
ใจบักได้
เอาปิดแล้วสอง
เปิดขายเครื่องอยู่ผู้บ่
สิไปขายเครื่องอยู่เพิ่มผู้ไปเลย
สิเปิดอาหารขายย่อยอยู่ผู้บ่
เออ
โพดแน่นอนของแน่นอน
นักได้เครื่องคอย
มีอย่างแน่นะหันหัน
ได้แล้วบอเพชร
โอ้ แบบบ่จุงเลยเนาะโอ้
ไปคอยเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นเอาเพชรเอาภารกิจ
แน่นอนแน่นอน ใจเย็นใจเย็น โอ
ยอดยอด้
แน่นอนถึงบับบึมบับยังนะหันน่ะ
เฮ็ดเลย
<laughs> โอ้จะมาขวดไก่กลุ่มแล้ว เอาขออีกด่านหนึ่งนะทุกคน ทางกระดานนี่ลีโอ้ย เมื่อยคัก
ไปเลยเจ้าก็จะคุ้มทางนั้น ใช่
หัวมันข้างหัวมันข้างหน้าเออเริ่มลง เออพี่ละ
กินแล้วไปแล้ววันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงขึ้นมานะ หนึ่งสอง
โอ้ยเอ้ย
โอ้ มันคัดจริงจริงเลยหนึ่งสอง
ระวังเด้อ ยานทุกคนได้ละหมื่น
จนว่ายอมแล้วยอมแล้วมันบอก
<laughs>
เด้อ
หนึ่งสอง
โอ้ยเนาะ เอา ด่านสุดท้ายด่านสุดท้าย โอ้
มาของยาของเขียน
ขอบ่าวอาทิตย์แท้ๆเขียนใส่บางอย่างเนี่ย
คอยมาก่อนคอยเขียน
เอาเอา พอได้ดวงดีก็ถือไปพอได้ดวงช่วยก็เสียเงิน
แต่ว่าเฮาถึงแล้ว
ถือหรือปะ
ถึงแล้วอยู่รถหมู่นี่มันบ่ขึ้น
โอ้ เอาเอาเดินทางต่อนะทุกคนมาได้ใช่ไหมจูงเอา
โอ้ย
โอ้ย
เพ่แล้วรถเพ่แล้ว มันยังเมื่อยบ่พอเอาเลยนะ
ที่แม่มันคักเนาะ เพื่อที่ไปหอดจุดไม้นี่ก็รถนี่ก็ โอ้ยเซแล้ว ว่าเพชรเซแล้ว
จะว่ามัน
เอาลองติดเบิ่งดู
อยากลองให้ ทีมงานมันสูง โอ้
น่านโอ้ย
ย
ตัวให้กันจุกซื่อๆโอ้ย
รถมันอยากพักผ่อน
จะแม่มันคัก
ลองลองมาก่อนอยู่นะ
เอาลองขาคำขาคำ เอา <laughs> โอ้ คนมานี่เฮาก็มาหอดปากค่อยครบนะ ทีมงานเฮาแล้วบ่าวอาทิตย์อยู่น้ำลัง ของเพิ่นหลายกว่าหมู่เด้เพิ่นเลยอยู่น้ำลังลากท้ายเพิ่น มื้อนี้ก็เสียไสเพิ่นนี่แหละ ของเพิ่นว่าเด้ถ้าพ่อกลมให้บ่เฮาโลดเพิ่นว่า หั่นแหละกลมให้แต่เห็นไว้ตรงหันนั่นแหละตรงสูงๆกันใช้เพิ่นไปยิงนะ
ร้อยเมตร
เออระยะร้อยเมตรพุ่นแหละ ยิงก็บ่ฮอดร้อยเมตรนะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบนี่แหละหรือว่าห้าสิบนี่แหละนะ นี่ ทีมงาน
มวนบ่จง มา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 แซ่บ นี่ดิอันนี้กินเท่ากันเลยนี่ง่ายๆเลย
มาฮอดนี่ก็พากันกินข้าว ปั้นข้าวก่อนจึงสิเดินทางต่อ ในได้อาทิตย์ มาจำเอาจำเอา
หิว
หิวแห้งว่ะ
เอาจะรถผ้าคนบื้นโน่นจะกระดอก
น้อย จะเป็นคักเนาะ ในได้หัวหน้าเพิ่นนี่ ช่วงนี้หรอบ่ ว่าได้มันขึ้นอยู่ผู้บ่ได้นะ
เขาเรื่องเขาเรื่อง
อืม
จนเมาแหละวะ
ในได้บ่าวเพชร
จนเมาแหละ
เส้นทางทางนี้ <laughs> มาลาบดิ
บ่รับ
เอ้ยมาลาบก็มาอีก
บ่มาแล้วบ่ลาซื่อ ด้วยดอก
เอามาแรงให้ในบ้านลาโมเพิ่นตอบแทน
ยังเลย
เนี่ยจำแจวเด้ หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็จะเดินทางไปต่อเลยเด้ ไปแหละไปฮอด
ก็มีคนก็อยากได้อยู่ แต่ว่าหมู่ให้ถือ
เป้าหมายเฮาไปแหละ
สองร้อยก็เลยบ่ขาย
โอเคนะถ้าติดตามเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้หยังมาเฮ็ดกินตอนแรก ทุกคนรถเฮาก็สิจอดปานนี้นะ ก็สิเดินทางลงไปลุ่มไปแหละไปอยู่บอนมันสะดวกสบายกว่านี้ เขตนี้มันไกลน้ำไกลในอยู่กับบ่ม่วน โหได้มาลำไยมากินเนาะ
เก็บเอาบางอย่างนี่โอ้ในหน้ทางลกลก
โอ ลำไยป่าตัวนี้
ไม่ป่ะ
อ้าว
ในหนทางลกขนาด
ว่าเพชรเห็นแล้ว ลำไยป่า
มันเมื่อยๆ
คันนี้มันก็ถึกใจในพานละโมแล้วแล้ว
สุดยอด
โอ้โห
กินนอนมาแล้ว
จำสิยิ้มมาแล้วนี่นี่นะทุกคนเป้าหมายของเฮาก็คือกกให้ตัวนี้นะ ที่เราตั้งหลักไว้แต่ว่าจะมาเงียบมิดมีจิรีอยู่ บ่ส่งสิมีอีหยัง โอ้ยนั่นนี่ จักจะได้แล้ว หัวหน้าเพิ่นก็หน้าบูดคนอยู่คือสิบ่อยากพอใจปานใด
อย่าสิบอกแนวนั้นได้ก็ว่ามันเลยอย่าแนวนั้นเออ
แนวใด มาฮอดบ่อนพักแล้วได้นี่
ตัวข่อยย่างมาลักเสาไฟหนึ่งเพิ่นน่ะ
โอ้
ลักเสาไฟหนึ่งฟาดใส่ฮอดสิบลักเสาไฟ
นี่เด้เขาเจ้าเฮ็ดเวียกนะทุกคน นี่ เฮานี่วาสนาพอเบิ่งแต่คนมันนี่แหละ เดี๋ยวได้อาศัยเจ้าได้มื้อนี้
โอ้ย อาศัยบ่ได้แล้วมื้อมื้อนี้
เมื่อยแล้วบ่
นอกแล้วมื้อนี้
โอ
ยอมยอม้ อาศัยบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวได้ซั่นบ่เพชรเฮา
นี่เด้เขาใส่ไว้ให้เฮา
โอ้ข้าวสารมาให้เรียบร้อยเนาะ
สารไว้ สิใส่ตัวนี้แหละมึงอะ
โอ้ยคักๆ
นี่มานะเนี่ย
ๆโอ้มีมีมีโอ้หัวหน้าเพิ่นเอาหยังมาอีก
โอ้
หึเอามา
โอ้
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าไปเก็บหมอจอดรถ
บ่
โอ
บ่แม่นบ่
บ่ก็สั้นมาแต่บ้าน
้
เออ
มันหนักตัวนี้ดอกบ่ได้หนักตัวใดดอก โอ้ เนาะ
แต่ว่าเฮา เมื่อยๆนะ
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดโลดก็ สิไปหาลัดตอนแรกนะไปพกยิงมึงให้ ส่วนทีมงานเฮาก็ยังอยู่บอนส่วนเฮาไปก่อนนะ บ่าวอาทิตย์สิตามมานำหลังมากงให้นี่แหละ ลมแห้งนะ โอ้ทางมันเที่ยวทุกคน เป็นแป้นนะนี่ โมโหทางมินแต่ทางไกลนะ แถวนี้แป้นมาที่ นี่ เดี๋ยวจะเฮ็ดชุ่มอยู่นี่ทุกคน พอได้นั่งนะ อ่าทุกคน ส่วนซุ่มเขาก็เฮ็ดแล้วนะทุกคนประมาณนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างใน นี่นะ เขาก็จะนั่งอยู่นี่นะทุกคน นั่งอยู่นี่ ปองเบิ่งนี่มันมาดีนะเอาเลยเห็นหน้าๆเนี่ยจะหน่อย หลักๆก็คือ เป้าหมายของเราก็คือไก่นะเขาก็จะนั่งแบบเงียบๆนะบัดนี้ ส่วนไอ้อาทิตย์เราก็เลาะเทิง ส่วนบ่าวเพชรเราก็ใส่หม้องนะส่วนนภัสลาโมก็ไปหาใส่กลับ ส่วนเรากับมานั่งเบิ่งนี่จะเข้าเพราะว่า ตอนเราเข้ามาเห็นไก่มันบินออกอยู่เด้ เอาจะมีหยังมาถ้าเบิ่งนำกันทุกคนก็หอกถ่วงทุกคน เปลี่ยนแผนใหม่นะ จะขึ้นอยู่ต้นไม้ตัวนี้ทุกคน โอเคนะ เอาก็สิเมื่อนะมันคำเลย ส่วนอาทิตย์ก็ มา ฮะ ไม่ได้ยิงอยู่เครืออยู่พี่ มันเข้ามาสามตัว บอนเจ้านี่ตัวนึงนี่ตัวนี้
โอ้นายบุนังนี่
แล้วก็นั้นมาทางนี้หันสองเอากับมาบอลเลย นั่นได้ ได้ยินยิงอยู่ได้สองบาทได้ได้
แบนเป้าซื่อๆเออ
แม่นเปล่าโอ้ยแม่นเปล่าก็ไปแม่นอยู่หลังผู้เนาะ
โย่มองป้อมมาแล้วแบนเป้า
โอ้ยจะแบบมันคัก
พอจะชัดบ่เขาเนาะ
อืม ประมาณประมาณมันนี่
ประมาณแล้ว
จะได้หายามองไปเลยเนาะ
จะน้อยลงน้ำจะน้อยลงน้ำหายามมองยามหายิงปลาไปซั่นแหละ
อ่า ตัวมันสิแล้วแรกเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ย ประมาณแล้วตอนแรกนี่ถ้ารุ่นนั้นพาลามูอ้าวทุกคนมานี่เฮาก็สิลง ไปยามมองไปมุดยิงปลาเลยนะเพราะว่าไปหาเลาะหาหยังก็ ประมาณนะทุกคน ยิงก็หอกก็บ่ถือ มุมป้าคือเก่าแล้วนี่จักสิได้หรือสิได้หลังจากมาแต่มุดยิงนะก็ได้ซ้ำนี่ เอาได้ตัวนึงส่วน ป้าเพชรเราก็ได้นี่ดิ สองสามตัวนะเราลงแป๊บเดียวได้อาทิตย์สิเป็นผู้คั่ว โอ้ถ้าแต่ในพานลาโมพระท่านมานะ เอา พอได้แล้วแรงเนี่ยเนาะ
น้อย
นั่นนี่แหละคือได้มาให้ยิงปืนออกนี่แหละ
การอยู่ป่ามันสิว่าอะไรกูมื้อใด
แม่นนั่นแหละเชียจะได้กินแกงบ่
สิแกง
โอ้
แกงให้แซ่บๆโลดนะ
แกงเนาะ
โอ้ยเบิดเท่านั้น
บ่ได้แกงแต่ว่าเนาะ
แกงแกง ก็ทำมันกวมนี่ก็แกง
โอ้ย เอา เชิญบ่เผ็ดไปแล้ว
ไอ้ผ่าก็บ่เห็น
ปิ้งเขียดสุกแล้วบ่
เดี๋ยว ได้โอ้ก็ได้ที่แล้วได้
โอ้บ่บ่บ่แล้วเนาะ
เบิ่งสิชิมมันก็จักบาท
อ่ะเบิ่ง
กูเข้มบ่จัก
อืม
แซ่บ
แซ่บบ่
โอ้
แซ่บเลยเนาะ
เดี๋ยวได้
โอเคอยู่ไหน
โอเคแล้ววะโอ้เป๊ะเลยเนาะ
ว่า ที่หมดไข่ไปได้ถึงคัก
เอาเลย
นี่ ชวนเขียนเฮากับบ่ทันปีกนะ
เออเขียนมีตัวใหญ่เนาะ
อืมสามหีบ เฮาก็สิกินก่อนนะทุกคน เพราะว่าในบ้านลาโมกับบ่ทันมาจักเพิ่นสิมายามใด
นี่ไข่
โอ้ จักหน่วยละไข่ใส่นะ
ต้มใส่ไข่ ต้มปลาใส่ไข่แซ่บเลย
ใส่ไข่สามหน่วยได้
สามหน่วยบ่คู่กันเนาะ
สามหน่วย เด้สามคนเฮา
อืมในบ้านลาโมบ่ต้องกิน
บ่ได้กินก่อนก็ได้กินก่อนไข่
โอ้แกงปลาบ่ได้ใส่พริก
ลืม
โอ้ยให้มันได้ในนี่แหละ
ไผจะสิ ผู้ใดสิ
คอยนี่แหละ
เนี่ยแซ่บบ่ไป
แซ่บอยู่ได้ล่ะ
โอ้แนวนั้นเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ใจลำลางแต่เอ้า
สร้างเป็นเนาะเจ้าเนาะ
พร้อมกินพร้อมปรุงเลยนะ
เจ้าตัวข่อยเด้อเจ้า
ยังมันมีไก่ที่มันมีคนไก่มานำ
มือนี่แหละ
โอ้ มื้ออื่นบ่
อืม
เอ้า แกงปลาปิ้งเขียดไว้เท่านั้นนะเนาะ
โอ้ย
เอามาให้
อืม
อยู่บ้าน
น้องมา
อยู่บ้านเฮาบ่ได้กินได้ดิ
กินข้าวนำกัน เขา รอบแรกนะ ทอดผ่าในผ่านลาหมูกินก่อน
อืม มากันสามคนก็กินกันสามคนนี่แหละ
อืม
ธรรมดาเนาะ
คักเนาะแกงปลานั้นอาทิตย์ บุ้งน้ำลัง
อืม
อืมคักเด้อ
คักแล้วบ่บัดนี้
ถือว่าบุ้งน้ำลังอืม
คักอีกแล้ว
คักกูเก่า
อืมมึงยานี่ก็คัก
นี่ อืม
กลายเป็นต้มซั่วทันทีเนาะ
อืม
แซ่บเสย อืม
ปากกระแยงเก็บเอา
พักแย่งขยับมุน <laughs> มุดเลย
อืม
เก็บใส่หม้อเลย
คักเอานะ
อย่างยังว่าแซ่บอยู่เนาะ
โอ้ มีประเทศอันนี้ มีแต่เห่าแล้ว
ไม่เท่าเฮ็ดได้เนาะ
อืม บินก็บ่ได้ที่จะกินมีซำนี่
อืม
งานเดือกอยู่ในบ้านละโมนี่
แล้วว่าแปดเก้าโมงได้แล้วว่ะ
โอ้
บ่เผ็ดนี่บ่มักบ่
ครับ ไม่ได้ยินเสียงปืนเนาะ
ไข่บ่
ไข่มัน
งีบมีจะดีไม่ได้ยินเสียงปืน
เราไปไกลบ่จ๊ะ
หืมถ้าเนี่ยเราพูด อยู่เรื่องกระดานเนี่ย
แล้วว่าจะสิไปเอาหมิ่นมาให้กิน
มาบ่าบ่
อืม
โอ้ แน่นอนบ่
ด้านนี้ใช้ยางขึ้นไปบ่ฮอดเสือด้าน
มอดบ่
อืม
อืม
ด่านน่ะบ่ยากหรอกก็ถ้ามีด่านน่ะย่างไปก็ย่างไปก็ยามมื้อเช้าแต่ก็เช้าๆก็ไปนั่งอยู่หั่นหาเบิ่งห้อยไก่ก็ถ้ามันเคลียร์แล้วเออนั่งท่าอยู่หั่นแหละ
ขึ้น มันจะมาบ่
โย่ยามมื้อเช้า
อ้อ
ไกลแล้วออกด่านยามมื้อเช้า
เห็นก็มักออกเลยเอาไปขี่กลางคืน
ฮอดพานพู้นแหล้วอือมาแน่ก็ได้ฮอดพาน
เห็นมักขี่เป็นแป้นได้
ฉันจะขึ้นมาเหาะจ้ะ
อืม
ขึ้นมาเหาะด้าน
ก็ทำหาด่านบ่เห็นหือเช้าหรือวะ
มีสองพักผู้ขึ้นอันนี้พักหนึ่งเนี่ย
อืม
ขึ้นไปพักสองพักสามจังหวะ
อืม
เพิ่นถามเขาว่า
เพิ่นได้นับมันมั้ง
ยังไรอยู่เลย
เอาน้ำเอาตอน
ตักอีกก็ได้
เอาแต่น้ำเนาะ
อืม
เพิ่นถามเขาว่าจะเคยกินบ่บ่แล้วยังบ่ลองมีแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะไปเอาให้เพิ่นว่า
มันบอกคือเนาะ
แม่น
หลังจากเขากินเขาวกินน้ำแล้วก็บ่มีอยากมีงานอิหยังได้ไปหาไร่สินอนเด้มื้อเช้าไปแล้วจึงว่ากันใหม่
แนวนั้นบ่
โอ้ยบ่ได้ชอเด้ถ้าได้มาละหมูมาไปแล้ว
ไม่ใช่ว่าสิไปกะนี่
โอ้ยขี้ขลาดแล้วได้เปลี่ยนใจแล้วได้
ขี้คร้านแล
โอ้ย
โย่มันบ่ได้นะเนี่ย
<laughs> ได้ได้เจ้าบ่ไปบ่
ข้อยบ่
ขอยยันกามันนอนอยู่
บ่ได้แม่นว่าขี้คร้านข้อยเมื่อยจากการเดินทาง
โอ้อันนี้เนาะ
ข้อยลอยข้อยเพลียนั่งพกอยู่วังแดงนี่ก็หาว่าว่ามันอยู่ว่ะบ่ได้เด้ไปรับอยู่อยู่โงนหินนี่บ่ได้มีผู้ใดเอามือได้วะ
โอ้ คันอันนี้ต้องเอาอูไปนะ <laughs> นอนเลยซะเฮาก็สิพักผ่อนนะส่วนเฮาก็นอนในเต็นท์นะกับในพานลาหมูแต่ในพานลาหมูบ่ทันมาส่วนอันนี้ของอายอาทิตย์นะเรานอนอยู่นี่ส่วนบ่าวเพชรเพิ่นก็นอนข้างนี่แหละจุ่มกันบอนเดียวนี่แหละมันจึงม่วนนี่
แต่ละคนเพิ่นบ่นอนเทิงหัวเฮาได้
เออพอดีย่ามเฮานะเฮานอนกลางแล้ว โอ้เด้ทีมงาน
อย่าไปปีนหัวไปพี่อย่าปีนหัวเลย
เอาโอเคนะทุกคนวันนี้คลิปเฮาก็สิจบเพียงเท่านี้นะมีแต่ขอบคุณขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมโอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ